สวัสดีครับ FC ทุกท่าน รวมถึงท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีครับอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับจอ Bluewave นะฮะเป็นจอขนาด 7 นิ้ว ตัวนี้แรม2 ROM 16 ติดตั้งใน Ford Fiesta นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Fiesta 5 ประตูนะฮะ ติดตั้งหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเดี๋ยวจะให้ช่างแนะนำวิธีการใช้นะครับ โอเคเข้าหน้าจอครับเอาลงเลยก็ได้ครับตัวนี้ครับ Bluewave ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพเลยนะครับ ตัวนี้จะสเปคแค่2 16นะครับตัวนี้ฮะโอเคครับ เข้าไปหน้าจอครับนี่ฮะหน้าจอการใช้งานเป็นแบบนี้นะครับ ฟีเจอร์การใช้งานก็ถือว่าครบครันแชร์สัญญาณ hotspot ก็สามารถที่เล่นได้เลย สามารถเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าระบบ Android และกล้องถอยหลังได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปขอดู YouTube ฮะ YouTube มาแล้วครับ YouTube ก็ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ กด Subscribe ไว้นะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ ต่อไปทำการแบ่งหน้าจอนะครับ เล่นได้ 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอได้เลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้สามารถแบ่งได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเล่นเป็น YouTube นะ ฝั่งขวาก็เป็น Map ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะแบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ ในทั้งสองหน้าจอเล่นได้แบบนี้เลยนะครับ แอปไหนที่ไม่ต้องการสามารถปิดไปได้นะ กดสไลด์ไปได้เลยนะฮะนี่ฮะแบบนี้ฮะเล่นง่ายๆนะฮะเป็นระบบสั่งเสียงไทยด้วยนะครับครับสู่หน้าจอเดิมครับ หน้าจอเดิมหน้าจอหลักโอเคครับสำหรับใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ